สวัสดีค่ะพี่น้อง เปิดวงระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้อง มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอเชิญชวนแหน่
เอารถเข้ามาเด้อจ้า
นี่ ว่า <laughs> นำเบิ่งตลก เขาว่าตลกดีดี ปีนี้ก็เลยอยากมาเบิ่ง แต่เดี๋ยวก็ว่าหัวตั้งแต่ย่างออกมาก้าวแรกก็แม่นอีหลีบ่ซั่นดอก
หัวกั้นเลยจ้า
เออ เขาหัวกั้นจนว่าแบบบ่ได้ยินเสียงเลย กั้นหลาย
<laughs> ผู้ใดเป็นอันความดันอย่าเบิ่งตลกค่ะ
โอ้ย ยังว่าคืนยากเลยออกมากั้น ว่าเอา คนหัวก็ยังคือหัวกั้นนั่นล่ะ ก็ไม่ให้ก็สิให้กั้นนั่นล่ะ
อันที่เห็นเงียบๆ บ่แม่นหยังจ้า เพิ่นหัวกั้นมันเลยเงียบ
เออ เพราะว่า โอ้ย เทศน์เล่นดีคักว่าซั่น
โอ้ <laughs> ชนะเลิศเลยบ่คะ
เออ ออกมาก่อนหมู่คนหัวกั้นว่าซั่น
นี่สปอยแล้วหนึ่ง
ดีจะได้ตัด
ปรับแล้วบ่
ปรับแล้วจ้าแต่ว่าสิขึ้นอีกอยู่มื้อนี้
เออ เออ ขึ้น
ให้มัน ขึ้น ให้มันรู้รอบ
มื้อนี้พอดีกินกาแฟจักห้าซอง นั่งนอนอยู่นี่
โอ้ เป็นตาดีดคักเลยค่ะ
ดีดคักแล้ว
ตาดีลักษณะใด
หลับอยู่เด้อ
เออ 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 อ่ะ เชิญชวนแหน่พ่อ มื้ออื่นเชิญชวนแหน่
ครับ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาก็ให้ซื้อบัตร
จ้า
บ่มาก็ให้ซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อ
เอาซื้อจังได๋ บ่มาก็จะได้ซื้อพ่อ
ฮะ
บ่มาก็จะได้ซื้อบัตร
เอ้า คันบ่มาก็ซื้อบัตรออนไลน์แหม
โอ้ เชิญชมทางบ้าน
เออ บัตรกลุ่มปิดแหม แต่ว่ามาก็ดีใจขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
เทวดาคงสิเมตตาเฮาอยู่ปีนี้ ค่ะ เพราะว่าเฮามุ่งมั่นอีหลี เฮาตั้งอกตั้งใจที่สิสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำไว้อีหลี
ค่ะ
คันเพิ่นเว้าบ่รู้เรื่องปีนี้ก็จักสิว่าจังได๋อีก
<laughs>
ก็สิได้เอาปูนออกเฮ็ดนาต่อไปล่ะ
ปีนี้บ่มีค่ะ ฝนมีแต่สิหนาวค่ะ
ฮะ
มื้อคืนนี้หมอกลงว่าซั่นพ่อ
โอ้ย เอาแน่นอนบ่ได้ดอกโลกเฮา โลกเฮาซุมื้อนี้เอาแน่นอนบ่ได้
บ่แดด แดดมาสองมื้อก็สิมาตกมื้ออื่นสิเป็นไห้โพด
แต่ว่าสาดเต็มหมดเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เต็มแท้ๆ มื้ออื่น